โอเคไปหมุนเข้ามาแล้วเอากัญญารัตน์เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ รอเพื่อนด้วยนะครับ วันนี้นะคะจะเหมือนเมื่อวานเราจะทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข้อสอบ เมื่อวาน ที่เราชื่อส่งไปในไลน์ส่วนตัวกัญญารัตน์เขียนแล้วยัง ที่เป็นรูปภาพอะที่เราชื่อเขียนเรียบร้อยแล้ว ที่เขียนให้
เห็นแล้วค่ะ
โอเคโอเคดีมาก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะทบทวนให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนั้นเราจะออกในข้อสอบนะครับ ก็ดูดีๆนะคะก็ทบทวนดีๆนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อน1 นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนไม่มาเราก็เริ่มแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็กายรัตน์กดปุ้งนะครับ ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาแล้วก็เรียนกันสองคนก่อนนะครับ โอเคดีมาก มาตอนนี้ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสอบปลายภาคนะครับ ที่ปลายภาคครูจะออกในข้อสอบนี้นะคะทั้งหมดมี3อย่าง อันที่1นะคะก็จะเหมือนเมื่อวานที่เราบอกนะครับ แปลความหมายให้คำศัพท์ต่อไปนี้ตรงนี้นะคะ8คะแนนนะคะตรงนี้8คะแนน ต่อไปเขียนตัวอักษร4คะแนน นั้นตรงนี้ทั้งหมดมี12คะแนนนะครับครูอยากให้กัญญารัตน์ลอง จำตรงนี้นะ เราต้องจำตรงนี้ได้8คะแนนทั้งหมดนี้นะคะตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เขียนเพียงเย็นเราไม่ค่อยได้เขียนตัวอักษรจีนเราไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรแต่ตรงนี้แปลความหมายเราต้องจำนะ ได้ไหมเราต้องจำได้นะครับทั้งหมดนี้นะ8คะแนนนะเราต้องได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูทีละคำนะคะเรามาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับตอนคำแรกเฉียนเปียนแปลว่าอะไร แปลว่าที่ครูเขียนมาแล้วด้านหน้า นะครับด้านหน้าแปลว่า เฉียนเปียน ต่อไปอันที่สอง ตี้ฟังตี้ฟังแปลว่าอะไรตี้ฟังแปลว่า สถานที่ สถานที่นะครับ ต่อไปคำที่สาม中间中间คือ中间คืออะไร中间คือตรงกลาง
ตรงกลาง
ถูกต้องตรงกลางนะคะ ต่อไปคำที่สี่上边上边คือ上边คือด้านบนครับด้านบน上边ต่อไป广场广场ก็คือ อันนี้ลานกลางนะครับลานกลาง ต่อไป白色แปลว่าอะไร白色คือ สีขาว ต่อไป马路马路ก็คือถนน สุดท้าย一直一直ก็คือตรงไปหรือตรงไปเรื่อยๆนะคะตรงไป แต่คำนี้นะคะ เราต้องจำไว้เพราะว่าออกในข้อสอบนะคะสอบข้อสอบแน่นอน ต่อมา อันนี้ ตูพินยินเขียนตัวอักษรจีนตรงนี้นะคะมีสี่คำ คำแรกอาจจะยากนิดหน่อยนะคะ แต่อีกสามคำนี้ไม่ยากนะคะ เรามาเขียนกันนะคะ เราต้องเขียนได้นะคะคำนี้คำแรกเขียนว่ายังไงเดี๋ยวแกรัฐลองเขียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาแล้วก็ไปเขียนนะคะคำที่สองโย่เขียนยังไงตอนที่สอบนะคะเราชื่อให้แต่สีดำกัญญารัตน์เขียนตัวอักษรนะคะจำไม่ได้ไม่เป็นไรจำแค่ไหนก็แค่นั้นจำที่แบบง่ายๆนะคะ สมมติว่าคำแรกจำไม่ได้ไม่เป็นไรจำที่แบบง่ายๆตัวที่สามหรือตัวที่สองหรือตัวที่สามจำที่เป็นแบบง่ายๆนะครับอย่างไรเราต้องได้คะแนนนิดหน่อยนะอย่างไรเราต้องได้คะแนนแล้วหมีเขียนยังไงอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ง่ายนะครับจำไว้สุดท้ายชงเขียนยังไงนี้สี่คำนี้นะคะ สี่คำนี้ สี่คำนี้นะคะ เราไปจำตัวที่สองตัวที่สามหรือตัวที่สี่ได้นะคะ เพราะว่าเขียนไม่ยาก พวกนี้นะคะเขียนไม่ยากนะตัวที่สองตัวที่สองสามสี่เขียนไม่ยากลองไปจำดูนะคะต่อไป ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมีอันนี้เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะทั้งหมดเมื่อกี้ครูหลุดเน็ตไม่ค่อยดีนะคะโทษทีนะคะเน็ตไม่ค่อยดีเมื่อกี้ครูหลุดเรามาต่อกันนะคะเรามาต่อกันนะคะเมื่อกี้ตรงนี้แล้วนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะทั้งหมดมีแต่ข้อที่หนึ่งจำได้ไหมข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นอาหารที่รับประทานในวันประจำอย่างนี้ดีกว่านะครับกัญญารัตน์นะคะเดี๋ยวเราชื่อจะส่งรูปภาพที่เป็นข้อสอบข้อการนะครับอันนี้ไปในไลน์ส่วนตัวนะคะเดี๋ยวเราชื่อจะส่งอันนี้รูปภาพนะคะไปไลน์ส่วนตัวแล้วก็กัญญารัตน์ก็ไปทบทวน โอเคนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ตอนนี้ได้ยินครูไหมครับ เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยว老师จะส่งรูปภาพข้อสอบข้อกานะครับ เดี๋ยว老师จะส่งรูปภาพข้อสอบข้อกาไปในไลน์ส่วนตัวของกัญญารัตน์นะคะ ไปส่งในไลน์ส่วนตัว แล้วก็กัญญารัตน์ลองไปจำแต่ละคำนะคะ แต่ละคำถามตอบอะไรนะคะ ลองไปจำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้อสอบจะมีนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ครับเช้าเราจะใช้เน็ตจริงแล้วนะ ไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ